สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ พามาอัปเดตสถานการณ์นะครับ บริเวณถนน สตึกพยัคฆภูมิพิสัยหรือว่าบุรีรัมย์มหาสารคามนะครับอยู่ในเขตของพื้นที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ จุดนี้ เป็นถนน ที่ข้ามฟากมาจาก สตึกนะครับ บริเวณคอสะพานปั๊มบางจากจุดที่ถนนขาด นะครับตรงนี้จะเป็น ทางน้ำลอดสะพานแต่ว่าตอน กระแสน้ำแรงมาก ท่วมไป2ช่องจราจร ขาเข้าพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ถ้ามาจากสตึก เมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี่กินไปหนึ่งช่องจราจรนะครับถอยไปเนี่ย นี่คือเส้นนะครับนี่คือเส้นขาว นี่ ตรงกลวยพอดีครับ เมื่อวานนี้มาถึงกลวย วันนี้ครับข้ามวันเดียวเอง ล่อซะ ถึงเกาะกลางเลยครับ ชักจะยุ่งกันใหญ่แล้วครับ โอ้โห คืนเดียวครับ เรียบร้อยเลยครับเหลือแต่สะพานครับ ถนนนี่ไปแล้วเหลือแต่สะพาน แผลใหญ่มากรอบนี้น่ากว่าเมื่อวานอีกครับ แต่ว่าช่องจราจรฝั่งนี้นะครับเขาปิดเอาไว้ให้รถวิ่งสวนทางครับ สวัสดีครับพี่ ฝั่งนี้มันมีรอยยุบไหมพี่ มีรอยยุบด้วยเนาะ
ยันมันทุบกัน
นี่ครับทีมงานแขวงการทางสุรินทร์เข้าตรวจสอบ พื้นที่แล้วครับ เนี่ยตรงนี้มีรอยยุบอีกแล้วนะครับ เลนขาเข้าสตึกขาเข้าบุรีรัมย์เนี่ย ยุบเห็นเห็นเลยครับ อันตรายมาก ไม่แน่ว่ามันอาจจะกินพื้นที่มานี่ก็ได้นะครับ เพราะว่าสองเลนซ้ายนั้นไปเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่คอสะพาน นี่คือถนนหมายเลข219นะครับ บุรีรัมย์มหาสารคาม ระดับน้ำนี่เพิ่มสูง สูงกว่าเมื่อวานอีกครับ พี่วันนี้เราจะแก้ไขอะไรไหมวันนี้
แย่อยู่ครับ
ทำยังไง วันนี้เราจะทำยังไง
ต้องรอครับก่อน
อ๋อ รอทีมงานรอเจ้าหน้าที่มาก่อนนะครับ แต่ว่าน่าจะแก้แน่นอนเนาะจุดนี้เนาะ เพื่อไม่ให้มันลุกลามครับ
ต้องทำก่อนก็จะได้ มันตอบก็ได้นะ
ครับ พูดง่ายๆคือถ้าฝั่งนี้ขาดก็คือยุ่งเลยจบเลยครับ
เพราะว่า
ครับเมื่อวานนี่แค่ช่องเดียวเนาะ
แม่นครับ
ช่องจราจรช่องเดียว
วันนี้ขาด เนี่ยสงสัยบ่นี่อยู่บ้าน มันติดสอบมาเลยบ่ สอบมาเลย
คิดว่าจังสันนะครับเนาะ
มันติดสอบมามันไหลลงมันสอบ
<laughs> โอ้ไหลแรงมากครับ ระดับน้ำนี่จุดที่ผมยืนอยู่นี่หัวเข่าครับ น่ากลัวจริงๆครับ ตอนนี้ถ้ามองจากมุมนี้ ลอดไปโน่นครับ ลอดไป ใต้เกาะกลางนะครับ จะเห็นช่องเลยครับก็คือ พูดได้ง่าย นอกจาก จุดที่มองเห็น ซึ่งเป็นพื้นถนนลาดยาง ตอนนี้มันกินพื้นที่เข้าไปในเกาะกลางแล้วครับไม่แน่ว่า อาจจะ ส่งผลกระทบ ไปถึง เลนขาเข้าสตึกขาเข้าบุรีรัมย์หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเลนไป ชุมพลบุรีไป พยัคฆภูมิพิสัยไปมหาสารคามเนี่ย ถูกปิดเรียบร้อยนะครับ อย่างที่เห็นแล้วครับ มวลน้ำ ไหลแรงมาก แม่น้ำมูลนะครับเนี่ยจะติดแม่น้ำมูล ตรงนี้มันเป็นช่องเล็กๆด้วย สะพานนี้อยู่ตรง สะพาน น้ำลอดเนี่ย มันอยู่ตรงที่เขา ถมที่ทำกำแพงพอดีครับ น้ำก็เลยไปจุดเล็กๆ พี่เขาบอกรอหัวหน้ามาก่อนนะครับ หัวหน้าที่ ดูแล โดยตรงนะครับ ว่าจะมีการแก้ไขยังไงเดี๋ยวรอชมนะครับในช่วงต่อไป ก่อนที่ เลนขาเข้าสตึก จะขาดแล้วก็ยุ่งไปกันใหญ่ สำหรับผมครับ ก็ลากันไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาชมกันต่อสวัสดีครับ